พาเขานอนพาเพลินห้ามแกล้งนะรู้ไหม รู้เปล่า เนี่ย นอนหน้ามูทู่เลยเออให้เขานอนนะเขาไม่ค่อยสบายนะเขาเหนื่อย รู้ป่ะเขาพาเราไปซื้อต้นไม้มาเหนื่อย <laughs> ขับรถเหนื่อย เออให้เขานอนพาเพลินห้ามกวนเพลินก็นอนนิ่งๆแม่ก็จะไม่กวน เข้าใจป่ะจะหันไปดูอีกทีหนึ่งว่ากวนป้าอีกเปล่า เข้าใจป่ะหน้ามูทู่มากเออหลับไปเลยทั้งคู่เลยนะ หลับทั้งพ่อทั้งลูกค่ะ เดี๋ยวสักสี่โมงครึ่งใกล้ๆห้าโมงก็จะปลุกให้พาลูกลงไปกินข้าวละ ปล่อยให้เขาหลับกันไปก่อน กินข้าวเดี๋ยวแม่เปิด แอร์ก่อนแป๊บหนึ่งเอาตัวนี้ลงไปเลยเหรอ เอาตัวนี้เลยเหรอ โอ้ยจะดำปีหมดแล้วเนี่ย เอาไป ไปเลยป้าไม่อยู่พาเพลินใครจะดูพาเพลินกินข้าวอ่ะ ฮะป้าไม่อยู่ใครดูพาเพลินกินข้าวเมื่อกี้นอนอยู่ด้วยกันดีๆป้าก็ออกไปเอาของแล้วค่ะ <laughs> เอาล้อรถไปทำไว้อ่ะไป เอาชามไปรอในครัวเออ ไปนู่นเลยไปรอในครัวเลย ไปเลย นำหน้าไปค่ะ นำหน้าไปค่ะ เออ อ่ะให้แม่หวัดหวัดดีแม่ก่อนเออ เดี๋ยวต้องถ่ายคลิปโชว์พี่ๆนะเดินสายพานเนี่ย
เดินไม่กี่ก้าว
เออเดี๋ยวละ อ่ะเดี๋ยวไว้ค่อยถ่ายโชว์พี่ๆเขาอ่ะไปเหอะปะ ไปขึ้นบ้านกันปะ
ไปขึ้นบ้าน
ไปเร็วๆมาป้าไปส่งตรงประตู
ไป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 
มามา ไปไปไปมันมืดมืดละ อ่ะ ไป เหลือกล้ามเหลือเกินจะอารักอะไรกันนะ
ไปที่
ดูมันนะดูมัน เป็นอะไรงั้นแม่ไปนะ
เหยียบรองเท้า
อ๋อป้าไปถึงอะไร
เหยียบรองเท้า
อ๋อเหยียบรองเท้าพลิกตัวตกใจ เอาขึ้นป้าพะเพลิน มา เดี๋ยวเอาขึ้นมานี่นี่ ขึ้นได้ป่ะนี่ นี่ งงงงไม่รู้ให้ขึ้นอะไรป้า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  ป้าโซฟาไม่ต้องขึ้นหรอกไปไปไป <laughs> อีกแล้วเห็นไหม มาป้าเขาไม่ส่งแล้วไป เออเชิญ เชิญเชิญไม่ต้องไม่ต้องเข้าประตูไปเลยต้องให้ เฮ้อ ไปรอข้างบนเลยนะ เฮ้ย เฮ้ยเอาไปไปรอเช็ดตูดเช็ดตูดเอาละภารกิจวันนี้พ่อลูก สุขสันต์